ถ้ามาตะกั่วป่าที่ไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดก็คือแปดจุดห้ามพลาดที่ของทททำไว้
อา ใช่ไหมคะ
แต่ว่าจริงๆมันมีมากกว่าแปดจุดเนอะมันมากกว่า
มากกว่านั้นใช่ วันนั้นเห็นบอกมันมีเยอะมากวันนั้นเห็นแล้ว
มันมีเยอะมาก แล้วก็มันอยู่ใกล้กันอาจจะมาทำกิจกรรมถ้ามาเองอะนะก็ใช้วิถีชีวิตทอดน่องท่องเมืองเก่า
อืมค่ะ อือ
ก็เดิน slow life เดินเนี่ยรถลามันก็ไม่มี
ค่ะ
เดินเดินเที่ยวชิวๆไปได้เลย
ค่ะ
ตอนที่นักท่องเที่ยวเยอะๆนะเขาชอบสองวันนะ
สองวันหนึ่งคืนสองวัน หนึ่งคืนนั้นได้พักนะเป็นเราเราก็อยากให้พัก
สองวันหนึ่งคือเพราะว่าได้พักแล้วก็ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศตอนเช้าเช่น
จริงๆใช่ ๆ
ตื่นเช้าขึ้นมาได้ดูวิถีชีวิตตอนเช้า
อือ ๆ
ไปจ่ายตลาดใส่บาตรทำบุญตักบาตร ถ้าเล่าเล่าเป็นชั่วโมงก็เล่าได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าที่อย่างพาเดินชมตลาดเนี้ยเราก็สามารถได้เล่าทุกช็อต
อืมเล่าเรื่องราวของนั้นอยู่
ได้เล่าทุกช็อตว่าเนี่ย อดีตเนี่ยถ้าถนนสายนี้มันก็เจริญในยุคค้าขายกับปีนังสิงคโปร์มะละกา อ่ามันเป็นตึกจีนโบราณตึกจีนโบราณเราก็เล่าได้อีกว่าตึกจีนโบราณนี่มีลักษณะโครงสร้างในการสร้างยังไงมีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนใน ในในตึกแถบนี้ได้ยังไงแล้วก็พอเจริญมากๆก็ขยายขึ้นมายังถนนสีตะกั่วป่า นั่นเป็นลายเขียนโบราณเป็นพันเป็นร้อยร้อยปีนะ
อ๋อ สมัยก่อนเป็นแบบนั้น
ที่บอกที่บอกว่าถ้าเดินเราจะได้เดินคุยและได้เก็บภาพ
ได้คุย ได้ได้ ได้เก็บสภาพ
ทีนี้ถ้าคนมาเที่ยวได้ไม่ผ่านชุมชนก็
แต่ก็เหมือนกับ
เรื่องอย่างนี้
เราก็ไม่รู้อะใช่เราแค่มองเห็นดู
อ่าก็เดินเราก็ว่ามันจะมีอะไรนะเออใช่
แต่เราไม่รู้ประวัติอะไร อะไรเลย
ใช่ รัชกาลที่ที่ห้าเสด็จประพาสเมืองตะกั่วป่ายังอยู่ในหอจดหมายเหตุว่าเมืองนี้เจริญรุ่งเรืองกว่ากรุงเทพ เนี่ยถ้ามากับชุมชนชุมชนก็จะพา เที่ยวแล้วก็เดินเล่าไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เพราะนั้นประวัติของเมืองตะกั่วป่าเนี่ย ถ้าเล่าก็ต้องเล่าตั้งแต่เมื่อก่อนอ่ะ มันไม่ได้ชื่อตะกั่วป่ามันชื่อว่า ตะโกละ
ตะโกละ
ตะโกละหรือตะโกลาแปลว่า แปลว่าดอกดอกไม้ชนิดหนึ่งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาพอเราค้นพบว่าที่เนี่ยมีแร่ดีบุกแล้วก็เอามาถลุงเอาแต่ตะกั่วไปขายเปลี่ยนมาเรื่อยๆมาเป็นตะกั่วป่า
อา เรื่อย
เนี่ยมันมันเป็นเส้นทางหนึ่งที่ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วเขาจะชอบเพราะเรามาดูแล้วเราก็สามารถเล่าได้ เล่าได้มีภาพอะไรให้เห็นได้เพราะเขารวบรวมเรื่องเรื่องเมืองตะกั่วป่าในอดีตทั้งหมด พอมันเจริญขึ้นไปถนนสีตะกั่วป่ามันก็จบมันก็ยังมีร่องรอยให้ดูได้แต่ไอ้พวกนี้มันไม่มีร่องรอย แต่เราเลยเอามาเป็นภาพวาดเอาไว้ ส่วนใหญ่เมนูอาหารมันมาจากการที่เรา ของที่เราหาได้ในชุมชนเช่นปลาปลากุ้งปูหอยแล้วก็หมู แล้วส่วนใหญ่เราด้วยเราเป็นเชื้อสายคนจีนอ่ะอาหารส่วนใหญ่มันจะเป็นเมนูอาหารที่เป็นหมู เป็นหลัก หมูเริ่มจากหมูฮ้อง หมูฮ้อง หมูคั่วเกลือ หมูทอด หมูคั่วปลาเค็ม หมูคั่วเออหมูคั่วเคยเค็มนะหมูคั่วเคยเค็ม
ผัดเต้าหู้ยี้
เออ หมูผัดเต้าหู้ยี้ หมูผัดหมูผัดกับเออสตอ หมูผัดสตอก็อร่อย แล้วก็หมู เนี่ยมันเป็นเมนูหมูก็เป็นประมาณสิบสิบรายการแล้ว ทีนี้ไอ้นี่เมื่อกี้หมูยังไม่ได้หมูแกงยังไม่มีนะ เดินไปได้เรื่อยๆ เนี่ยท่อนน่องท่องเมืองเก่า
ดีนะแดดไม่ร้อนด้วยวันนี้แดดยังโอเคอยู่
อ่า เดี๋ยวไม่ร้อนในถ้าร้อนป้าก็จะเอาร่มมาให้